ค่ะวันนี้เราจะมาทำส้มปลาสวายกันนะคะ อ่าเครื่องปรุงเราก็มีนี่เลย เกลือค่ะ เกลือหนึ่งช้อน น้ำตาลครึ่งช้อน ผงชูรสนะคะ กระเทียมโขลกค่ะ ใส่กระเทียมเยอะๆยิ่งอร่อยนะคะ เราชอบกระเทียมอ่ะ อันนี้ข้าว นี่เป็นข้าวสวยนะคะ หรือว่าจะใส่ข้าวเดี่ยวก็ได้ นี่เป็นข้าวสวยนะคะ แล้วก็ เอาข้าวใส่ ไปเลยค่ะ อ่า แล้วก็มีปลาสวาย ปลาสวายนี่ก็ล้างให้สะอาดนะคะ ล้างด้วยแป้งสาลี แล้วก็ล้างด้วยน้ำเกลือให้สะอาดเลยค่ะ แล้วก็เอามาแช่น้ำเกลือไว้สักครึ่งชั่วโมงนะคะ ให้เนื้อปลามันเด้งๆอย่างเงี้ย อ่า จะข้าวใส่ไปนะคะ ข้าวใส่ไปแล้วเราก็ กระเทียมค่ะ กระเทียมใส่ไปเลยค่ะ เราชอบกระเทียมค่ะ ก็ขยำขยำนะคะ เกลือค่ะ ผงชูรสค่ะ อันนี้น้ำตาลนะคะ ใส่เพื่อความกลมกล่อมค่ะ แล้วเราก็ บี้บี้ให้มันเท่ากันหน่อย จากนั้นเราก็เอาปลาใส่ลงไปเลยนะคะ นี่ค่ะ ปลาลงไป เอาไว้ทอดกินนะคะ ซื้อเขามันแพงมากเลยอ่ะ เมื่อวานซื้อมา สองชิ้นเก้าสิบบาท ชิ้นเล็กๆเองอ่ะ ไม่ใหญ่ประมาณนี้นะมั้ง เนี่ยแหละ สองชิ้นเท่านี้เก้าสิบบาท อันนี้ซื้อปลาสวายมาสองตัว หกสิบห้าบาทนะคะ ได้ตั้งหลายชิ้นเลย ก็ กระเทียมยี่สิบบาทเนาะ เกลือหน่อย ก็แต่ถ้าบางคนไม่ชอบใส่กระเทียมเยอะก็ ไม่ต้องใส่เยอะก็ได้ แต่เราชอบใส่กระเทียมเยอะๆ เราชอบกินกระเทียม มันจะได้ไม่เหม็นคาวอ่ะ เราว่า ใส่ลงไปค่ะ กดค่ะ นวดนวดนะคะ นี่ค่ะ นวดนวดมันก่อนนะคะ อ่า ใส่เข้าไปหมดเลยนะคะ แล้วเราก็คลุกคลุกให้มันเข้ากันหน่อยนะ ไม่ใช่คลุกอ่ะ กดกดนิดนึงอ่ะ กดกดให้เนื้อปลาดัง กึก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 อ่ะ เนื้อปลามันดังกึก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  ตามร่องตามอะไรนี่ก็เอา กระเทียมกับข้าวแหย่ๆเข้าไปนะคะ กัด กดให้มันทุกตัวเลยนะคะ ให้เกลือให้กระเทียม ให้เครื่องปรุงอะค่ะ มันเข้าไปเนื้อใน เดี๋ยวกลับมาดูตอนนวดเสร็จนะคะ นวดอย่างนี้นะคะ นวดไปเรื่อยๆ กด กดอย่างนี้ค่ะ กดไปเรื่อยๆนะคะ เดี๋ยวมาดูตอนนวดเสร็จนะคะ ทีนี้ก็มาถึงขั้นตอนการลงกระปุกนะคะ หลังจากเรานวดเสร็จแล้ว เราก็อย่าลืมนะคะ อย่าลืม อ่า เอากระเทียมเนี่ยอย่างนี้ นวดเสร็จแล้วก็จะเป็นหน้าตาอย่างนี้นะ อืม เห็นไหม นี่ เห็นไหมคะ เห็นไหม เอาไว้ทอดกินใส่กระปุกไปเลย ปุกเล็กไปปะเนี่ย น่าจะกระปุกเล็กไป อืม ทำไงดีอ่ะ อ๋อ อืม นี่นะคะ นี่ นี่ เห็นไหม ใส่เข้าไปเลย นี่ ชิ้นนี้ชิ้นใหญ่เลย ใส่ข้าว อ่า เหลือสองชิ้นอ่ะ ใส่ไม่ได้แน่เลยอ่ะ เดี๋ยวนี่ใส่กระปุกคืนไปแล้วกัน อ่า อ่า ก็แค่นี้ละค่ะ นี่ค่ะ หน้าตาก็เป็นแบบนี้นะคะ นี่ ก็จะทิ้งไว้ข้างนอกนะคะ นอกห้องนะคะ ไม่ต้องใส่ตู้เย็นนะคะ ประมาณ สองถึงสาม วันก็น่าจะเปรี้ยวแล้ว ก็เอาไปทอดกินได้ รับรองอร่อยเด็ด